Malaysia na yom.
Yuav nug ua ภาษา Hmoob na yom. Hab yog koj tau ua Miss Hmoob Thab Npawm คนแรก yom, es koj muaj แนวทาง yuav รณรงค์ kom เด็กรุ่นใหม่ วัยรุ่นรุ่นใหม่ อายุ tsawg tsawg es txhob maj maj แต่งงาน yuav txiv yuav poj niam.
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ขอตอบเป็นภาษาไทยนะคะ คือเด็กรุ่นใหม่อะค่ะ หนูเป็น ถ้าสมมติว่าหนูเป็นมิสม้งคนแรก มิสม้งทับเบิกคนแรกนะคะ หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะ มาเป็นแบบว่าเหมือนที่เราทุกคนยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นการจัดกิจกรรมให้บ้านเรามีอะไรมากขึ้นค่ะ มันเป็นการชักชวนดึงดูดให้คนเข้ามาร่วมกิจกรรมของบ้านเราด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อแย้งอีกอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนมากมันจะตรงกับช่วงวัยเรียนใช่ไหมคะ ช่วงที่เรากำลังเรียน เราก็อาจจะกลับบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ